สอนนาคน้อย นาคเณรลูกหลาน บวชจูง แม่จูงยาจูงยาย ข้ามไปขอหนึ่ง เนาะ เมื่อวานเนี่ยหลวงตาว่าจุดประสงค์ของการบวชมีอะไรบ้าง หลวงตาเลยว่าได้หนึ่งเพื่อสืบทอดอายุพุทธศาสนา จังสินะประการที่หนึ่ง สองเพื่อศึกษาหลักธรรมจะได้นำมาประพฤติปฏิบัติแก้ไขปัญหาชีวิต เพราะว่าว่านี่ลดแล้วเลยยังว่า หากว่าคือสวดโอ้วันนี้แล้วตัวนี่ว่า เด้อข้อที่สามการบวช จุดประสงค์ของการบวชเพื่อ ทดแทนคุณของผู้มีอุปการะคุณ มีมารดาบิดาปู่ย่าตายายเป็นต้น นี่การบวช เพราะหยังติ เพราะชีวิตของเฮาทุกคนทุกคนนั้น ได้มาจากพ่อกับแม่ เบิดโลกนี่ บ่มีผู้ใดสิให้เฮา ได้คือพ่อกับแม่ พ่อแม่เนี่ยให้ชีวิตแก่ลูก ชีวิตแบ่งออกเป็นสองส่วนคือกายกับใจ ร่างกายเนี่ยกับพ่อแม่เป็นผู้ให้มา จิตใจมาอยู่อาศัยในครรภ์ของแม่ เพราะอาศัยพ่อกับแม่สองคน เป็นผู้ให้ชีวิตมา เพราะฉะนั้นการสนองคุณของพ่อของแม่มาตามลำดับ สิ่งสำคัญที่ลูกทุกคนควรคิด เหตุจังใดพ่อแม่จะสิได้บุญ อันนี้หน้าที่ได้เนี่ย หน้าที่ของลูกทุกคน ยัง เอาแหละคำเพิ่นบ่เอิ้นเอา
คือยังยกมาก
สิ่งที่ลูกทุกคนควรคิด ก็คือบุญ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่อีหลี เรื่องอื่นนั้นบ่ใหญ่คือบุญ เพราะว่าเวลาจากไปก็คือคุณแม่สมศรีจากไปเนี่ยแหละโยมพ่อก็บ่ได้ไปนำ นี่อยู่นำกันมาได้นี่ ลูกก็บ่ได้ไปนำ หลานก็บ่ได้ไปนำพี่น้องบ่ได้ไปนำ บ่มีผู้ใดเป็นหมู่ใด มันในเมื่อบ่มีผู้ใดเป็นหมู่บัด เมื่อบ่มีผู้ใดเป็นหมู่พ่อ บ่มีผู้ใดเป็นหมู่แม่ พ่อแม่จะพึ่งอะไร พระพุทธเจ้าเพิ่นเลยตรัสไว้ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า เพราะฉะนั้นนั่น คันเฮาพิจารณาถึงพุทธพจน์บทนี้แล้วนะ สมควรอีหลีเฮ็ดจังใดพ่อแม่จะได้บุญตั้งแต่บ่ทันได้ตาย ตายแล้วเพิ่นก็ให้สร้างบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ หน้าที่ของผู้ยั่ง คันพ่อแม่เฮามีบุญแล้ว ชื่อว่าท่านมี ที่พึ่งอย่างดี บ่ได้เดือดร้อนหยัง คันสิเว้าถึงชีวิตเวลาตายมันเป็นแนวใด พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ คันไปนรกนี่ ด้วยอำนาจของโทสะตายปุ๊บฮอดนรกปั๊บโลด บ่ยากเด้ พอได้ตายปุ๊บฮอดนรกปั๊บโลดเด้ เปรตก็ตายปุ๊บไปเป็นเปรตโลดจังซี่นะ ส่วนมากมนุษย์เฮานี่หั่น บางเทื่อนี่ พ่อแม่บ่ทันได้ แต่งงานก็มี ต้องรอต้องคอย คือผู้จำพระว่าสัมภเวสีเห็นบ่ สัมภเวสีแปลว่า สัตว์กำลังเสาะแสวงหาที่เกิดอยู่ พ่อแม่บ่ทันได้พร้อม ก็เกิดบ่ได้เด้ มนุษย์เพราะว่ามันเกิดยาก พูดแล้วจะว่าพ่อแม่พร้อมเมื่อพ่อแม่พร้อมแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วอยู่นำกันอาศัยสัมภวธาตุสอง ฝ่าย ลูกจึงมีสิทธิ์ไปเกิดในครรภ์ของแม่ได้ อันนี้ว่าพื้นการเกิดมาเป็นมนุษย์มันจะเกิดยาก เกิดมาแล้วสิเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงกันยากยาก เป็นอย่างจังยากติ เพราะมันต้องมี ศีลห้าธรรมห้าสมบูรณ์ จังสิเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ที่มาเกิดในครรภ์แม่ก็ยากแล้ว ต้องอาศัยบุญ เมื่อแม่คลอดออกมาแล้วที่เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ต้องอาศัยศีลอาศัยธรรม ปานนั่นอีหลีใด จะว่ามันยาก ไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยว่าจิตเป็นบุญตายปุ๊บฮอดเทวดาเลย ฮอดง่ายง่าย พระพรหมคือกัน เมื่อผู้ใดเจริญสมาธิภาวนาสำเร็จฌาน ตายปุ๊บลงไปปุ๊บก็เกิดเป็นพระพรหมโลด แต่ว่ามนุษย์เท่านี้ยาก ที่เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่จังสินะ เพราะฉะนั้นเมื่อพ่อแม่เพิ่นมีคุณล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน ขันอยู่พม่าอุปไมยก็คือกันกับเพิ่นนักปราชญ์เพิ่นกล่าวไว้จะเอาแผ่นดิน เป็นหมึกเอาน้ำในมหาสมุทร มาละลายนะแผ่นดินให้เป็นน้ำหมึก จารึกพระคุณของแม่น้ำในมหาสมุทรทั้งโลกหมดสิ้นไป แผ่นดินละลายสิ้น ก็ไม่สามารถพรรณนาคุณของบิดามารดาให้จบลงไปได้ ปานนั่นอีหลีแด ชีวิตของพ่อของแม่ให้ม่านมันคักปานนั้น จะเอาเขาเซเนรุราชอันใหญ่มหึมามาเป็นปากกา เขียน พระคุณของพ่อของแม่จนเขาเซเนรุราช กร่อนสิ้น ก็ไม่จบไม่สิ้นลงไปได้ แม้ผู้ใดใครผู้ก็ตาม เอาแผ่นฟ้าทั้งหมดมาเป็นกระดาษ แล้วก็จารึกพระคุณของแม่ของพ่อของแม่ ลงในแผ่นฟ้าทั้งหมดสิ้นจนไม่มีที่จะเขียน จะพรรณนาคุณของบิดามารดาก็ไม่จบไม่สิ้นแผ่นฟ้าไม่มีที่จะเขียนเลย อันนี้ว่าเพิ่นพระคุณของพ่อของแม่ เพราะฉะนั้นผู้ใดก็สร้างคันดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลกายด้วยดูแลใจด้วย เบิ่งแย่งเพิ่นคือกับห้อยเพิ่นแย่งเฮามา ดังพุทธเจ้าว่าท่านเลี้ยงเรามาอย่างไรเลี้ยงท่านตอบ เลี้ยงท่านตอบ เพิ่นเลี้ยงเฮามาแต่อยู่ในท้องแม่ คลอดออกมาแล้วก็ยัง เลี้ยงมาตามลำดับจนเจริญเติบโตมา เพราะฉะนั้นลูกทุกคนควรเอาใจใส่เบิ่งแย่งพ่อเบิ่งแย่งแม่ ดูแล กายท่านอย่างดี อย่าให้พ่อแม่ลำบาก ท่านลำบากเลี้ยงเรามาแทบล้มแทบตายอยู่แล้ว นอกจากนั้นพระพุทธเจ้ายังแสดงต่อไปว่า ให้แบ่งเบาภาระ ของพ่อของแม่ หนึ่งแบ่งเบาภาระทางกาย เฮาใหญ่มาแล้วอย่าให้เพิ่นยากหลาย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหนึ่งข้าวหนึ่งปลา ล้างถ้วยล้างจานซักผ้าซักแพรถูเฮือนถูซ่านเป็นต้น อย่าให้พ่อแม่ลำบากมากเกินไป สองแบ่งเบาภาระทางใจของพ่อของแม่ อย่าให้พ่อแม่หนักใจเพราะลูก ความหมายนะ เหตุให้พ่อแม่ได้เบา จิตเบาใจเหตุให้พ่อแม่สบายจิตสบายใจ การพูดอะไรก็ ระมัดระวังอย่าสะเทือนจิตของพ่อของแม่ การทำอะไรก็อย่าให้สะเทือนจิตของพ่อของแม่ ให้พ่อแม่มีแต่ความปลื้มอกปลื้มใจดีอกดีใจอิ่มอกอิ่มใจ อันนี้หน้าที่ของลูก เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ผู้ใดเห็นแต่พ่อแม่ปลื้มอกปลื้มใจเดียวจังใจจังสิเพิ่นว่าคนดีในโลก นอกจากนั้นก็ดำรงวงศกุล อย่าให้เขาดูถูกเหยียดหยามประนามว่าตระกูลย่ำแย่ตระกูลเลวทราม รักษาวงตระกูลของพ่อของแม่ไว้ ทำตนให้สมควรรับทรัพย์มรดก พ่อแม่หามรดกใดเอามาไว้ สร้างเฮือนสร้างสร้างเงินทองลดเลื่อยอย่างต่างๆก็ตาม ลูกทุกคนควรทำตนให้สมควรรับทรัพย์มรดก เพราะเมื่อพ่อแม่จากไปตายไป แผ่นดินท่านก็ไม่ได้เอาไปด้วย บ้านก็ไม่ได้เอาไปด้วยเงินบาทเดียวก็ไม่ได้เอาไปด้วย ตกเป็นของทายาทคือลูกนั่นเอง สุดท้าย เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศไปให้พ่อให้แม่ เป็นหน้าที่ของลูก เอาใจใส่ตั้งแต่ เฮาใหญ่มา จนฮอดพ่อแม่ตาย พ่อแม่ตายไปแล้วก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้คู่มือคู่มือคือญาติโยมพากันเฮ็ดนี่ล่ะ เมื่อผู้ใดเฮ็ดจังซี่ได้ ชีวิตของบุคคลนั้นเพิ่นว่าคนดีในโลก นี่คนดีเบิ่งความกตัญญู กตัญญูคือรู้คุณกตเวทีคือตอบแทนคุณ คันผู้ใดเฮ็ดจังซี่ล่ะเจริญเจริญชีวิต บ่ห่างบ่มีปานใดก็ตามแต่จิตใจมันเจริญด้วยธรรม เพิ่นเรียกว่าคนดีเป็นแนวนั้น แต่ถ้าผู้ใดทำให้พ่อแม่น้อยอกน้อยใจเสียอกเสียใจช้ำอกช้ำใจ หนักอกแล้วก็หนักใจด้วย ชื่อว่าลูกนั้นเป็นคนเลวระยำ เพราะในว่าลูกบ่ดีเบาสิจ๊ะ เพราะในคนอกตัญญู คือคนไม่รู้จักคุณของผู้มีคุณจังสินะ อันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ลูกทุกคนทุกคน ลูกหลาน ตลอดทั้งญาติพี่น้องนึกถึงคุณงามความดีของคุณแม่สมศรี เขื่อนแก้วที่เคยอยู่ร่วมกันมา เพื่อนร่วมบ้านร่วม เฮือนร่วมซ่านร่วมบ้านร่วมวัดร่วมว่า ร่วมโลก พี่น้องทั้งหลายกับเมื่อวานกับพระกันมาเมื่อก่อนเมื่อนั้นกับพระกันมา เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม ร่วมกัน แล้วก็ไปทรงสการเมื่อวานนี่ทรงสักการะคือบูชาคุณของคุณแม่สมศรีเขื่อนแก้ว เพิ่นว่าสักการะ จะว่าเอาดอกไม้คือดอกจันนั่น เอาไปสักการะ คันเฮา เคยอาจสิทำให้เพิ่นบ่สบายใจก็โอ้ยแม่สมศรีก่อนสิว่าง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ข่อยเด็ก อาจล่วงเกินเขาเจ้าก็ขอเป็นอโหสิกรรมให้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรต่อกันเด้อ คันเจ้าเคยเฮ็ดให้ข่อย บ่สบายใจข่อยก็สิอโหสิกรรมให้ว่างปัก วีซ่าจะเบิดก่อนกลับก่อนเด้อเดี๋ยวข่อยสิไปน้ำหลัง อันนี้เพื่อจะมาไปทรงสการ เพื่อขอขมาลาโทษนำมาเถอะมัน ผิดพลาดต่อกันมาจังสินา แล้วมาหาเมื่อเช้าก็เก็บอัฐิ จะว่าลูกหลานก็อยู่น้ำสามลูก ก็ดีหลายอยู่หลวงตาวาน คันบ่จำเป็นอีหลีก็จะเฝ้าซิกเด้อหล่าเด้อว่าจังกับฟังความอยู่ทั้งลูกทั้งหลาน แต่สองคนนั้นจำเป็น แน่หน่อยสอง รูปนั้น ก็เลยได้ซิกเมื่อวานเนี่ย อันนี้แสดงความกตัญญูกตเวที และมื้อนี้เฮาก็มา ทำบุญถวายสังฆทาน ถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ทั้งบ่อจะแนงทั้ง วัดบ้านเก่าบ่อเฮา คนผู้มีใจเป็นบุญบ่ย้านบุญ พระหลายเท่าใดก็บ่ย้าน คนใจบุญเป็นแนวนั้น ไทยทานของเฮา ตามเหตุอันควร บ่แม่นแนวอื่นนะ คนใจบุญนี่บ่ย้านหยังเรื่องหมู่นี้ แต่คนใจบุญบ่หลาย ย้าน อ้างหันอ้างนี้จังซี่นะ แต่ว่าคนใจบุญนี่บ่ย้าน มีส่ำใดก็เฮ็ดตามเหตุอันควร เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยพากัน ว่าง่ายๆว่าแจกข้าวซะ <coughs> โบราณเพิ่นให้เฝ้าแจก บ่ต้องให้ผู้ตายรอ แต่ว่าหลวงตาเบิ่งบางคนบางอันบอนเนาะ คันตายโหงละ3 ปีจังแจกข้าวว่าซั่นโอ้ยตะลุตนซาด ตายโหงแล้วยังบ่เฮ็ดบุญให้อีก แต่ว่ามันเป็นปริศนาธรรมได้ความหมายบ่แม่นจังซั่นเลย บ่อยากให้คนประมาท ความหมายนั่น คันตายโหงแล้วเราบ่ค่อยมีผู้ใดลำไรน้ำจังซี่นะ พูน3 ปีมันเย็นซะก่อนจะเฮ็ดบุญว่าซั่น คันสิว่าล้อบุญอยู่ก็สิแม่นล้ออยู่3 ปีพุ่นเป็นสัมภเวสีอยู่หั่น จังสิได้บุญ แต่ว่าความหมายของโบราณเลิกๆกันบ่แม่นจังซั่นเด้ เด้อย้ำอีก เพื่อไม่ให้คนเรานั้นประมาท ระมัดระวังถึงที่สุด พยายามอย่าให้ตายโหง บ่ให้ประมาทจังซี่นะ อันนี้ความหมายเลิกๆของโบราณเป็นนั่นเพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาปาโลกมาเนาะ เบิ่งแล้วเพิ่นเงียบเบิดแล้วก็แสดงว่าอิ่ม อิ่มแล้วก็เศร้า เพราะนั้นหลวงตาปารภธรรมะ เพื่อเพิ่มเติมเสริมลูกเน้นหน่อยหมู่วัน บวชเพื่อทดแทนคุณของผู้มีอุปการะคุณ มีบิดามารดาเป็นต้นก็สมควรแก่โอกาสแก่เวลา โดยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณร ได้ศึกษาเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา บุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลที่ญาติโยม ทุกทุกฝ่ายที่เป็นสามีก็ดีเป็นลูกลูกหลานหลานทุกท่านทุกคนก็ดี ที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ที่เราท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนา และมีศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นบุคคลผู้มีบุญ เราได้มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรมไหว้พระสวดมนต์เป็นต้น จงอิ่มอกอิ่มใจ ชีวิตของเราไม่ไร้ค่า ชีวิตของเราไม่หมดราคา จิตใจของเราจะได้สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศล แล้วหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลาย สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราก็ นึกในจิตในใจอุทิศบุญกุศลให้แก่ คุณแม่ชีวานพรหมสุวงศ์ด้วย โดยเฉพาะคุณแม่สมศรีเขื่อนแก้วเป็นต้น ตลอดญาติพี่น้องที่ล่วงลับไป ขอท่านทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจงรับรู้รับทราบ และขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ตลอดทั้งพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณร ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาส ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ